ของเราจะเป็นพรม 6D นะฮะ ครับจากโรงงานผลิตนะฮะครับ Fortuner เราติดเต็มคันนะฮะติดเต็มคันอยู่ประมาณ 7 ชิ้นนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าสีน้ำตาลนะฮะ สีน้ำตาลเข้มนะฮะเราจะมีปิดเบาะแล้วก็ แผ่นท้ายให้นะฮะ นะครับรวมทั้งหมด 7 ชิ้นนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูที่เราติดไปเรียบร้อยนะฮะ นี่จะเป็น Fortuner ปี 2016 นะฮะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม นะฮะรถสีขาวอันนี้จะเป็นแถวที่2นะครับแถวที่2จะสวยงามมากนะฮะ ตัวนี้ด้านล่างเรามีตีนตุ๊กแกให้นะครับสวยงามมาก ครับ สวัสดีครับพี่โอเคไหมฮะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับพอติดแล้วดูโอเคไหมครับพี่
ก็ดูดีครับผมสวยงามมาก
ดูสวยขึ้นนะครับ
ครับครับสวยงามมาก
สวยงามนะฮะเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ
ครับ
สวยงามมาก
หนาดีมากครับนิ่มด้วย
ครับ
นะ
นะฮะ
ทนทาน
ทนทานนะฮะ
ครับ
ทางลูกค้าบอกว่าสวยนะฮะแล้วก็
เหนียวเหนียวมันเหนียวดี
ที่เราทำด้านข้างนะให้ใส่มือถือนั่นพี่โอเคไหมฮะสวย
ใช่ครับโอเคโอเคโอเคครับ
ตรงนี้นะฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะสามารถเหน็บมือถือได้นะฮะตรงนี้ นะครับสวยงามมากแล้วก็ข้างในเราเก็บรายละเอียดชัดเจนนะฮะลึก นะฮะลึกไปถึงข้างในจะไม่เกะกะนะฮะ นะฮะตรง แม้กระทั่งตรงเบรกนะฮะตรงเกียร์เห็นไหมฮะตรงคันเร่ง เห็นไหมครับ นะฮะข้างล่างตีนตุ๊กแกนะครับ ครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะฮะ ไปดูฝั่ง คนนั่งนะฮะ เห็นไหมฮะสวยงาม นะครับมาดูอีกฝั่งนะฮะอันนี้เป็นฝั่ง คนนั่งนะฮะเห็นไหมฮะสีน้ำตาลเข้มนะฮะจะเข้ากับ ตัวรถนะฮะ จะดูสว่างขึ้นนะฮะดูไฮโซขึ้น นะครับการเก็บขอบ นะครับโอเคนะครับสวยงามนะครับ ครับสวัสดีครับอันนี้เป็นพรม 6D นะฮะพรมปูพื้นรถยนต์ 6D ปี 2016 นะฮะ Fortuner นะฮะปี 2016 นะฮะตัวนี้จะเป็น สีน้ำตาลเข้มนะฮะก็จะมีแผ่น นะจะมองเห็นแผ่นเหยียบอยู่ด้านขวามือนะฮะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยตรงข้างเกียร์มันจะมี ที่ใส่มือถือนะฮะ ครับจะมีสองฝั่งนะฮะทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะฮะจะเป็น ตัวนี้นะครับ ครับสามารถใส่มือถือได้เลยนะครับ นะฮะข้างในจะ ค่อนข้างเนียบนะฮะแล้วก็ด้านล่างเป็นตีนตุ๊กแกนะฮะ ซึ่งยึดกับตัวพรมนะ ฮะดูความลึกนะฮะ สวยงามนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับ